ชื่อของเสคิมพลอากาศเอกเสกสรรคันธานะคะเสนาธิการทหารอากาศเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบหก ที่ดูเหมือนมาแรงนะคะแต่ตอนนี้ก็มีการมองกันว่าเสคิมแผ่วปลายหรือไม่เราอย่าลืมกันในเรื่องของอาถรรพ์กองบินสี่นะคะที่ผ่านมาเนี่ยมีแคนดิเดตผบทอหลายคนนะคะที่มาจากกองบินสี่แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝันหลายคนเช่นเดียวกันดังนั้นจึงต้องมาจับตาดูกันว่าเสคิมนะคะพลอากาศเอกเสกสรรจะฝ่าอาถรรพ์กองบินสี่ได้ขึ้นเป็นผบทอคนต่อไปหรือไม่พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมจะเลือกเพื่อนเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบสาม ที่เคยแข่งกันมาก่อนหน้านี้ขึ้นเป็นผบทรคนต่อไปหรือไม่หรือจะต้องเลือกน้องพลเรือเอกวรวุฒิขึ้นเป็นผบทรคนต่อไปเนื่องด้วยบุญคุณที่สืบเนื่องต่อกันมาตั้งแต่อดีตผบทรที่ผ่านๆมา กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเราจะกลับมาที่แวดวงทหารกันอีกครั้งนึงค่ะในช่วงนี้นะคะเรียกว่าการจัดโผทหารนั้นอยู่ในช่วงระยะเวลาสุญญากาศเพราะยังไม่ได้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือคุณสุทินคลังแสงนั้นอยู่ในช่วงของการเป็นรักษาการแน่นอนว่าคุณสุทินก็ยังคงยืนยันนะคะว่าการจัดโผทหารนั้นก็จะเป็นไปตามไทม์ไลน์เดิมคือต้องเสร็จสิ้นก่อนวันที่ สิบห้า กันยายนนี้เพื่อให้เข้าสู่กระบวนการทูลเกล้าได้ตามขั้นตอนและเสร็จสิ้นภายในเดือนกันยายนนี้ทั้งหมดค่ะดังนั้นการจัดโผทหารยังคงอยู่ในมือของคุณสุทินคลังแสงยกเว้นจะได้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ขึ้นมาเร็วกว่าที่กำหนดไว้และทำให้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่มาจัดโผทหารแทนแต่ในระดับบิ๊กทหารในระดับผบ.เหล่าทัพก็มีการคุยกันนะคะว่าอยากจะให้มีรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมคนใหม่นั้นมาร่วมจัดโผทหารเพราะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นหนึ่งในเจ็ดบุคคลในบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมหรือคณะกรรมการพิจารณาการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลนั่นเองก็ต้องมารอดูว่าสุดท้ายแล้วโผทหารจะถูกยื้อเวลาไปถึงไหนโดยเฉพาะโผของกองทัพบกและกองทัพเรือที่มีการเปลี่ยนผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการทหารเรือนั่นเองค่ะก็ต้องมารอดูกันว่าสุดท้ายแล้วโผทหารที่อยู่ในสภาวะสุญญากาศเช่นนี้จะต้องฝ่าทางตันอย่างไรวันนี้เราจะมา on focus กันที่สองเหล่าทัพเป็นหลักนะคะนั่นก็คือกองทัพอากาศและกองทัพเรือต้องเรียกว่าอะไรที่ว่าแน่นอนก็ดูเหมือนจะไม่แน่ การจัดโผทหารก็เหมือนละครชีวิตบทหนึ่งนะคะที่อะไรก็ไม่แน่นอนเสมอไป ดังนั้นการจัดโผทหารที่มีความเคลื่อนไหวในเวลานี้จึงมีการ on focus ในทุกเหล่าทัพว่าจะมีการจัดระดับห้าเสือเหล่าทัพอย่างไรเพราะเราก็จะเห็นแคนดิเดตผบ.เหล่าทัพในอนาคตมากันที่กองทัพอากาศค่ะชื่อของเสคิมพลอากาศเอกเสกสรรคันธานะคะเสนาธิการทหารอากาศเตรียมทหารรุ่นยี่สิบหกที่ดูเหมือนมาแรงนะคะแต่ตอนนี้ก็มีการมองกันว่าเสคิมแผ่วปลายหรือไม่เพราะเสคิมนะคะจะเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะเรียกว่ายังมีเวลาพอสมควรที่สามารถลุ้นขึ้นเป็นผบทอ.และสามารถนั่งยาวได้อย่างน้อยประมาณ สาม ปีเลยทีเดียวต่อจากพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลที่เกษียณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนว่าในเวลานี้ก็ต้องมารอดูว่าโผทหารที่จะมีการจัดในปีนี้เนี่ยพลอากาศเอกพันธ์ภักดีจะมีการจัดระดับห้าเสือของกองทัพอากาศอย่างไรเพราะเราก็จะเห็นแคนดิเดตของผบทอ.ในอนาคตค่ะมีการมองกันด้วยนะคะว่าสุดท้ายแล้วเสคิมจะต้องนั่งเป็นเสนาธิการทหารอากาศอีกหนึ่งปีหรือไม่ในเวลานี้มีการ on focus อยู่ชื่อหนึ่งขึ้นมานะคะที่จะเป็นแคนดิเดตผบทอ.ในอนาคตมาเบียดกับเสคิมนั่นก็คือชื่อของพลอากาศเอกไวยพจน์เกิงฝากผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพอากาศนะคะที่เกษียณปี เจ็ดสิบ ก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นสูตรแบ่งเก้าอี้กันอย่างไรเพราะพลอากาศเอกไวยพจน์เกษียณก่อนพลอากาศเอกเสกสรรต้องมารอดูกันว่าจะมีการแบ่งสูตรเก้าอี้หรือว่าจะมีการจัดวางกันอย่างไรแต่ของแบบนี้นะคะก็อยากจะบอกกันตรงๆว่าเราอย่าลืมกันในเรื่องของอาถรรพ์กองบินสี่นะคะที่ผ่านมาเนี่ยมีแคนดิเดตผบทอ.หลายคนนะคะที่มาจากกองบินสี่แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝันหลายคนเช่นเดียวกันดังนั้นจึงต้องมาจับตาดูกันว่าเสคิมนะคะพลอากาศเอกเสกสรรจะฝ่าอาถรรพ์กองบินสี่ได้ขึ้นเป็นผบทอ.คนต่อไปหรือไม่เพราะหากดูจากระยะเวลาแล้วการเหลืออายุราชการที่มากเนี่ยในแง่หนึ่งก็ดูเหมือนจะดีแต่ในแง่หนึ่งก็เหมือนเป็นทุกขลาภเช่นเดียวกันค่ะเรียกได้ว่าการเติบโตของเสคิมนั้นขึ้นมาอย่างรวดเร็วการเหลืออายุราชการยาวนานขนาดนี้ก็ต้องหาที่จัดวางให้ลงตัวอะไรที่บอกว่าแน่นอนก็ดูเหมือนจะไม่แน่นอนนั่นเองค่ะแต่ก็ยังมีการมองถึงอีกหนึ่งบุคคลนะคะที่จะมาเป็นแคนดิเดตผบทอ.ในอนาคตนั่นก็คือเจ้ากรมแอน
พลอากาศโท วชิรพล เมืองน้อย
ซึ่งตอนนี้ก็มีบทบาทสำคัญนะคะอยู่ในการพิจารณาคัดเลือกเครื่องบินขับไล่ฝูงใหม่ให้กองทัพอากาศไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินกริปเพนหรือเครื่องบิน เอฟ สิบหก ซึ่งเจ้ากรมแอนก็มีบทบาทสำคัญในขณะนี้อยู่ด้วย ก็จะเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ถูกจับตามองในเวลานี้ว่าจะขึ้นมาเป็นแคนดิเดตผบทอในอนาคต ดังนั้นความสะดวกราบเรียบของเสคิมจึงไม่แน่นอนเสมอไป นี่ก็คือเป็นอีกฉากกระทัดหนึ่งของกองทัพอากาศที่แม้ว่าปีนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนผบทอแต่ก็เริ่มเห็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในกองทัพอากาศ จึงต้องดูว่าบิ๊กไก่พลอากาศเอกพันธ์ภักดีผบทอจะมีการจัดวางแคนดิเดตอย่างไร เพื่อให้เกิดการแข่งขันภายในทอเพื่อให้ไม่เกิดสภาวะแผ่วปลายที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เรามากันที่กองทัพเรือบ้างนะคะ กองทัพเรือเนี่ยนะคะมีความชัดเจนมาแต่แรกแล้วว่าจะมีการผลักดันบิ๊กโอพลเรือเอกชลทิศนาวานุเคราะห์ผู้ช่วยผบทรซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบสามกับพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผบทรคนปัจจุบัน และก็จะเกษียณอายุราชการในปีหน้า แน่นอนว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าชื่อของบิ๊กโอนั้นอาจจะไม่แน่นอนเสมอไปนะคะ แม้ว่าบิ๊กโอจะได้รับการให้มาดูแลโครงการเรือดำน้ำแล้วก็เป็นเหมือนการส่งสัญญาณไกลๆว่าจะได้ขึ้นเป็นผบทรคนต่อไป แต่ในเวลานี้ก็มีการมองกันว่าพลังของอดีตผบทรบางท่านก็กำลังตีขึ้นมาเพื่อที่จะสนับสนุนแคนดิเดตผบทรอีกหนึ่งท่านนะคะ นั่นก็คือบิ๊กน้อยนะคะพลเรือเอกวรวุฒิพฤกษารุ่งเรืองค่ะ ซึ่งก็เป็นเสนาธิการทหารเรือเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบสี่ นะคะ เกษียณปีหน้าเช่นเดียวกันค่ะ จึงต้องจับตาดูกันว่าพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมจะเลือกเพื่อนเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบสาม ที่เคยแข่งกันมาก่อนหน้านี้ขึ้นเป็นผบทรคนต่อไปหรือไม่ หรือจะต้องเลือกน้องพลเรือเอกวรวุฒิขึ้นเป็นผบทรคนต่อไป เนื่องด้วยบุญคุณที่สืบเนื่องต่อกันมาตั้งแต่อดีตผบทรที่ผ่านๆมา เพราะอย่าลืมนะคะว่าทั้งพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ก็ได้รับแรงผลักดันจากก่อนหน้านี้ที่เป็นรองเสทหารจากกองบัญชาการกองทัพไทย ข้ามกลับมาโตที่กองทัพเรือขึ้นเป็นผู้ช่วยผบทรจนได้ขึ้นเป็นผบทรอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็น่าสนใจว่าก็ได้รับแรงผลักดันจากอดีตผบทรท่านหนึ่งที่มีความใกล้ชิดพลเรือเอกวรวุฒิพฤกษารุ่งเรืองด้วยนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมว่าพลเรือเอกเชิงชายก็คือคนที่เลือกพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมขึ้นมาเป็นผบทรด้วยจากผบกองเรือยุทธการเลยทีเดียว เรียกได้ว่าสถานการณ์กองทัพเรือที่ดูเหมือนอะไรจะแน่นอนก็ไม่แน่นอนเสมอไป กลับมากันที่กองทัพบกนะคะ ซึ่งมีการแข่งขันกันอยู่สองแคนดิเดต นั่นก็คือพลเอกธราพงษ์มลคำผู้ช่วยผบทบเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบสี่ และพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์เตรียมทหารรุ่น ยี่สิบหก ซึ่งเป็นเสนาธิการทหารบก ตอนนี้เนี่ยมีสัญญาณไกลๆใน ของบรรดาผบ.เหล่าทัพปลัดกลาโหมผบ.สูงสุดนะคะว่าในการประชุมเจ็ดเสือกลาโหมที่จะมีการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยก็จะไม่มีการโหวตเกิดขึ้นเหล่าทัพอื่นเนี่ยก็จะให้เกียรติผบ.เหล่าทัพนั้นๆในการเสนอชื่อแคนดิเดตผบ.เหล่าทัพขึ้นมาจะไม่มีการโหวตเกิดขึ้นดังนั้นโอกาสที่พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์จะได้ขึ้นเป็นผบ.ทบ.จึงมีโอกาสสูงเพราะในบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมเนี่ยนะคะก็จะมีเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบสี่ อยู่แล้ว สาม ท่านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกลาโหมพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผบ.ทหารสูงสุดและพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผบ.ทอ.แต่ก็มีการมองกันว่าจะไม่มีการโหวตเกิดขึ้นผบ.เหล่าทัพแต่ละเหล่าก็จะให้เกียรติผบ.เหล่าทัพอื่นๆในการเสนอชื่อแคนดิเดตขึ้นมานั่นเองค่ะในส่วนตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้โอกาสที่พลเอกพนาเนี่ยจะได้ขึ้นเป็นผบ.ทบ.คนต่อไปด้วยนั่นเองค่ะอีกทั้งพลเอกพนานะคะก็หากย้อนดูโปรไฟล์ต่างๆแล้วก็ถือว่าโปรไฟล์ดีเลยทีเดียวตั้งแต่เรียนเตรียมทหารจนเป็นนายร้อยจปรมีการมองไปถึงเรื่องการเมืองปี เจ็ดสิบ ว่าพลเอกพนาเนี่ยนะคะเกษียณปี เจ็ดสิบ ก็จะรองรับสถานการณ์การเมืองที่มีการเลือกตั้งใหญ่ในอนาคตตรงนี้นะคะก็มีการพูดกันนะคะว่าภายในกองทัพเองนะคะไม่ได้มีการ on focus หรือวางยุทธศาสตร์กันยาวถึงขนาดนั้นนะคะเพราะมองว่าการเมืองในเวลานี้ก็เป็นไปตามวิถีตามปกติแล้วก็มองว่าการเติบโตของพรรคประชาชนนะคะในเวลานี้แม้ว่าจะมีกระแส fever แต่สุดท้ายพรรคประชาชนก็มีท่าทีที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะหนึ่งในนั้นก็คือการลดเพดานการต่อสู้ทางการเมืองลงมาหากไปดูใน policy ของพรรคประชาชนเราก็จะเห็นว่าพรรคประชาชนนั้นไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องการเมืองที่แหลมคมเหมือนเฉกเช่นยุคพรรคอนาคตใหม่ยุคพรรคก้าวไกลหรือแม้แต่ท่าทีต่อมาตราหนึ่งหนึ่งสองพรรคประชาชนก็ดูเบาลงมาแต่ก็ต้องมีการพูดถึงอยู่บ้างเพื่อเป็นการพูดถึงแนวทางจุดยืนและหล่อเลี้ยงกระแสให้กับพรรคประชาชนเองนั่นเองค่ะอีกทั้งพรรคประชาชนเองนะคะก็มีการมองถึงขุนพลที่วางขึ้นมาในเวลานี้ที่ขึ้นมาเป็นแกนนำพรรคนะก็มีการมองว่าดีกรีความเบาในเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็เบาลงไปด้วยนะคะก็จะเหลือมีเพียงตัวละครบางบุคคลในพรรคที่มีการพูดถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั่นเองค่ะตรงนี้นี่ก็เป็นการประเมินจากกองทัพที่มองลงไปยังพรรคประชาชนก็ไม่ได้มีการมองว่าพรรคประชาชนนั้นจะน่ากลัวหรือว่าเพดานสูงในเวลาที่มีการเลือกตั้งแล้วชนะมาในปี เจ็ดสิบ นะคะเพราะสุดท้ายแล้วก็ยังมีกรอบของระเบียบรัฐสภากรอบของกฎหมายที่มากำกับพรรคประชาชนอีกทีหนึ่งว่าอะไรทำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรในบริบททางการเมืองพรรคประชาชนก็ถือว่าถูกยุบพรรคมาแล้วสองครั้งในช่วงระยะเวลา ห้าหก ปีดังนั้นพรรคประชาชนเขาก็ต้องมีการวางตัวให้มีอยู่ใน safe zone มากที่สุดเท่าที่จะอยู่ได้เพื่อทำเกมการเมืองในระยะยาวและเพื่อได้เป็นรัฐบาลเพื่อมีอำนาจมาบริหารประเทศนั่นเองอันนี้ก็เป็นลักษณะของการประเมินของนายทหารสายพิราบในกองทัพนะคะแต่สายเหยี่ยวในกองทัพเขาก็จะมองอีกแบบหนึ่งว่าในกองทัพเนี่ยก็จะต้องมีการเตรียมรับมือในอนาคตในระยะยาวนะคะเพราะว่าเขาก็หวั่นว่า พรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนในปัจจุบันหากปี เจ็ดสิบ แลนด์สไลด์และขึ้นมามีอำนาจบริหารประเทศจริงๆเนี่ยอาจจะมีการรื้อฟื้นแนวความคิดการแก้มาตราหนึ่งสองหรือการทำการเมืองทะลุเพดานขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ดังนั้นจึงต้องอยู่สุดท้ายแล้วค่ะว่าผบ.ทบ.คนต่อไปจะเป็นบุคคลใดแต่ก็มีการมองนะคะว่าการที่ตอนนี้สัญญาณส่งไปที่พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ในแง่หนึ่งก็มีการมองกันว่าสถานการณ์กองทัพมองพรรคประชาชนก็จะเป็นแนวในสายพิราบมากกว่าสายเหยี่ยวนั่นเองค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดรายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้ค่ะ
SPACEBAR Podcast.